ครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีผมดร.ชาลอนะครับ ทักทายกันนะฮะก่อนนอนนะครับ ก็มาเปิดดูงานนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่า นะ มันมีเรื่องของ เหตุด่วนเหตุร้าย นะ ทักทายกันครับทักทายกัน มันมีที่นี่ฮะที่สมุทรสงคราม นะครับได้รับแจ้งว่ามีเรื่องของเหตุ อาวุธปืนนะครับเหตุอาวุธปืนนะครับ ยิงเข้าไปในบ้าน นะไปยิงเข้าไปในบ้านคนนะครับ ที่บริเวณวัดคูธรรมสถิต หมู่ 11 ตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะฮะ ซึ่ง กระสุนยิงเข้าไปในบ้านนะฮะ ก็ไปถูกนายแก้วทอง นิลเลื่อมอายุ 24 ปีนะฮะส่วนผู้ก่อเหตุนะครับชื่อนายเกม พร้อมกับพวกอีกหนึ่งคนนะครับไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงเนี่ย ใช้อาวุธปืนนะครับยิงเข้าไปในหมู่บ้านในบ้านของ นายแก้วทอง นะครับเป็นเหตุให้บุคคลที่อยู่ในบ้านนั้นได้รับบาดเจ็บ นะก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล นะเบื้องต้นก็มีการสอบปากคำนะฮะว่า มูลเหตุนั้นมาจากอะไร นะก็ นะ ติดตามกันดู เหตุด่วนถึงร้ายรายวัน นะ บุรีรัมย์ นะฮะก็ไม่น้อยหน้านะบุรีรัมย์ก็มี ท่านใดแชทสดได้เลยนะฮะทักทายกันได้ ก็ที่หลานทรายนะฮะ มี เหตุ ทำร้ายร่างกายกัน นะฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ย ชื่อนาย สุรัตน์บุษราคำ นะครับอายุ47 ปีนะครับอยู่ระหว่างหลบหนี ส่วนผู้เสียหายนะฮะชื่อนายวันลบสิงห์ศาสตร์ นะครับก็ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลละหานทราย นะครับ เบื้องต้นเนี่ยฮะยังไม่สามารถให้ปากคำได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ทราบตัวผู้ก่อเหตุนะฮะมี นะครับเบื้องต้นว่าทางด้านของนายวัลลภเองซึ่งเป็นผู้เสียหายเองนะก็แจ้งว่า นะฮะถูกนายสุรัตน์ นะซึ่ง รู้จักกัน นะฮะใช้อาวุธมีดนะครับแทงเข้าไปที่บริเวณช่องท้อง นะครับเลือดไหลแล้วก็ได้รับอันตรายสาหัสนะฮะตอนนี้ส่งตัว อยู่ที่โรงพยาบาลละหานทราย นะเหตุอันนี้เป็นเหตุเรื่องของเหตุทำร้ายร่างกายนะครับผมเช็คข่าวนิดหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้มีเหตุสำคัญสำคัญอะไรบ้าง นะ มีตำรวจถูกทำร้ายร่างกายนะฮะก็ ที่เดลินิวนะครับก็มีการรายงานนะครับว่า มีหนุ่มจีนนะครับคลั่ง ถืออาวุธมีดบุกเข้าร้านสะดวกซื้อ นะตำรวจพร้อมอาสาเข้าไปชาร์จโดนแทงเจ็บ2นะครับบริเวณเขตพื้นที่สน.สุทธิสารนะ ได้รับแจ้งนะครับว่าบริเวณ หน้าในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นปากซอยสีม่วงอนุสรณ์ นะ เขต แขวงรัชดาภิเษกเขตดินแดงนะครับ มีเหตุนะครับ บุคคลนะฮะเป็นชายสัญชาติจีนนะครับ อยู่อาการคลุ้มคลั่ง นะแล้วก็มีการโต้เถียงพูดคุยกับเจ้าที่ของร้านเซเว่นอีเลฟเว่น โดยมือซ้ายของ ชายคนต่างๆนะครับถืออาวุธมีดแล้วก็มือขวาถือโทรศัพท์มือถือ นะฮะ เจ้าที่เซเว่น ก็แจ้งไปที่นะครับโรงพักนะครับ ก็สายตรวจก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่นะครับ เบื้องต้นนะครับเจรจาไม่ได้ผล พอไม่ได้ผลก็มีการใช้ นะฮะต้องใช้กำลังคนหลายคน นะ แล้วก็นะมีการชุลมุนกันนะครับ มีข้าราชการตำรวจนะครับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับดาบตำรวจคทาวุฒิกู้ทรัพย์นะฮะผบ.หมู่งานป.สุทธิสารได้รับบาดเจ็บ และก็นายอนันต์จักรสร้อยอุดมนะครับซึ่งเป็น กู เรียกอาสาก็ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล ส่วน ชายจีนดังกล่าวนะครับบุคคลที่เป็นสัญชาติจีนนะฮะก็มีการ รวบตัวแล้วก็ นะนำส่ง นะจับกุมดำเนินคดีกันต่อไป เรื่องจีนเทาท่านผู้ชมครับก็มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะตอนนี้สถานการณ์ของ คนจีนนะครับแปลงสัญชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอ้าวสิงโตสวัสดีสิงโต <laughs> ใช่ สิงโตที่อยู่ชนแดนใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม แมนบอ <laughs> เรื่องของคนจีนที่ได้สัญชาติไทยและต่อมามาก่อเหตุ นะครับเป็นจีนสีเทาเนี่ย ในช่วงของคสช.เนี่ยเข้ามาเยอะมาก นะได้รับการแปลงสัญชาติด้วยนะ ผลกระทบก็ต้องว่ากันไป นะ ทักทายด้วยนะคุณสิงโตด้วยนะครับ มีเหตุทำร้ายร่างกายกันนะครับค่อนข้างหลายที่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ร้อยเวรประเทศไทยนะครับที่ศูนย์สปกตรนั้น ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่อง มาเล่าเยอะนะฮะข้อมูลข่าวสารก็เกิดขึ้นเยอะ นะ ขออนุญาตสอบถามท่านผู้รู้ครับ เราควบคุมผู้ต้องหาไว้เพื่อขยายผลตามพรบยาเสพติดหรือขยายผลระหว่างการสืบสวนสอบสวน ระหว่างรอขยายผล เอาขังไว้ในห้องสืบ ทำเป็นห้องมีลูกกรงได้ไหมถ้าไม่ได้เราต้องควบคุมยังไงเพื่อป้องกันหนี ป้องกันการหนีนะครับก็ เรื่องของการควบคุมตัวนะฮะของผู้ต้องหาหรือผู้ที่กระทำความผิดตามพรบยาเสพติดเพื่อขยายผล ทีนี้ ถ้าเราจะปล่อยเขาอิสระ เดินไปเดินมานะที่โรงพักก็ไม่ได้ นะเดี๋ยววิ่งหนีไปก็เป็นเรื่องเป็นราวแต่ทีนี้ ในห้องขยายผลเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ของชุดสืบเนี่ย เขาจะเอา ทางด้านของ ผู้ที่กระทำความผิดแล้วจะไปขยายผลเนี่ยก็จะเก็บไว้ในห้องสืบ ทีนี้ ก็เลยมีการกั้นห้องเป็นห้องกรง นะเป็น ลูกกรงไว้แล้วก็เอาคนเนี้ยเข้าไปอยู่ข้างใน เพื่อ ป้องกันมิให้หลบหนี ถามว่าเป็นการริดรอนสิทธิ ความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องหาไหมหรือผู้ต้องสงสัยไหม ถึงแม้ว่าพรบยาเสพติดเนี่ยจะให้อำนาจในการขยายผล ในการควบคุมตัวเพื่อขยายผลก็ตาม แต่นะฮะ ประการสำคัญนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับเราต้องมีการลงประจำวัน นะฮะลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับว่า เรารู้ตัว นะครับเวลาเริ่มต้นเมื่อไหร่เราเริ่มที่จะเอาผู้ต้องหามาแล้วเพื่อขยายผล และก็ต้องมีการถ่ายวิดีโอนะฮะตลอดจน กว่าจะมีการส่งพนักงานสอบสวน เพื่อปฏิบัติตามพรบป้องกันการทรมาน ถ้าคุณไม่ทำตามนะฮะเดี๋ยวปปท.จะเล่นงานคุณ <laughs> เข้าใจไหมปปท.จ้องเล่นงานคุณอยู่แล้ว ดังนั้นการปฏิบัติการนะครับตามการกฎหมายยาเสพติดเพื่อขยายผลทั้งหลาย เจ้าที่ตำรวจนะฮะฟังเอาไว้ นะฮะ ต้องไปลงประจำวันเป็นหลักฐาน นะครับแล้วเอาตัวเนี่ยมาคุมไว้ที่นะฮะ ที่ห้องสืบ แล้วมีความจำเป็นจะต้องทำเป็นเหมือนห้องกรงห้องอะไรเนี่ยนะ ทำได้ไหมก็ทำได้นะครับเพื่อป้องกันหลบหนีมันมีสองอย่างคืออยู่ในห้องกรงแล้วก็ใส่กุญแจมือตลอด กับอยู่ในห้องกรงที่เราทำไว้เพื่อ ไม่ให้หลบหนี นะ แล้วก็มีการบันทึกวิดีโอตลอดเนี่ย นะ คือถ้ามองในภาพนะ มันเหมือนสัตว์ไหม มันเหมือนสัตว์ที่อยู่ไปอยู่ในกรงขัง แต่ถ้าเราไม่ทำ ถ้าเกิด หลบหนีวิ่งหนีเข้าไปอ่ะมันก็เป็นเรื่อง ผู้ต้องหานะครับ หลบหนี การควบคุมตัวหรือการขยายผล มันก็เป็นประเด็นเช่นเดียวกัน จะเอาไปขังไว้ที่ ประจำวันข้างบนไม่ได้ นะก็ถือว่าเป็นเรายังอยู่ในมาตรการของการขยายผล ดังนั้น นะฮะก็จำเป็นจะต้องมีการดำเนินการนะครับบันทึกวิดีโอไว้แล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไม นะครับเราจะต้องเอา เขาไปอยู่ใน ห้องขังห้องกรงอ่ะที่อยู่ในห้องสืบ อยู่ในเซฟเฮาส์หรืออยู่อะไรแล้วแต่จะเรียก นะ ก็พยายามคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยนะข้าราชการตำรวจนะครับ นะ เรื่องต่อไป นะครับช่วงนี้ก็ นะเป็นช่วงที่ ต้องให้ความสนใจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันมีเหตุการณ์ค่อนข้างเกิดขึ้นเยอะนะครับเรื่องของเหตุการณ์เกี่ยวกับ เรื่องของเงินทองทอง นะฮะก็ดูแลกันด้วยนะฮะ มีคลิปอย่างหนึ่งนะฮะที่ท่านผู้ชมถามว่าตำรวจที่แต่งเครื่องแบบ นะครับไปพูดใน The Icon Group เนี่ย นะ มีการดำเนินการอย่างไรบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่า The Icon Group นั้นก็เป็นอะไรที่ ทำให้ ข้าราชการ ที่ไปร่วมลงทุนนั้น หนาวหนาวร้อนร้อน หนาวหนาวร้อนร้อนและใครยิ่งเป็นแม่ข่ายหรือเป็น dealer หรือขึ้นเวทีใน การชักจูงทั้งหลายนี่ก็ตอนนี้นะครับก็หนาวหนาวร้อนร้อนเช่นเดียวกันโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจนะครับไม่ใช่มีนายเดียวนะ แต่มีนายอื่นที่เขาไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ถ้าใครขึ้นเวทีนะครับก็ ต้องมาชี้แจงกันให้ด้วยนะว่าทำไมถึงขึ้นเวทีเพราะอะไร นะแล้วก็มูลเหตุประการใดนะครับถึงต้องไปขึ้นเวทีถึงขนาดนั้น เอาละฮะ นะครับว่ากันไป นะครับ ช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะไม่ใช่นิยมครับที่ ยอดวิวสูงมากก็คือ เรื่องของ ขบวน พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระ กฐิน โดยขบวนพหุยาตราทางชลมาศณวัดอรุณราชวรารามเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะได้ดูถ่ายทอดสดนะครับแต่ไม่ดูไม่จบนะเพราะติดภารกิจอยู่ แล้วก็มาตามดู TikTok นะครับ YouTube อะไรแล้วโอ้โหดูแล้ว ภาคภูมิใจอ่ะภาคภูมิใจ ในความเป็นไทย นะฮะภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศไทยและก็ภาคภูมิใจในสถาบัน พระมหากษัตริย์นะครับที่ ถ่ายทอด นะครับ วัฒนธรรมอันดีงามให้กับทางด้านของคนรุ่นหลังและก็ชาวโลกนะครับ ได้เห็นวัฒนธรรมได้เห็นเอกลักษณ์นะครับของคนไทยโดยเฉพาะนะครับขบวนเรือที่งดงาม นะครับ ก็สร้างความ นะ ปลาบปลื้มให้กับทางด้านของประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จส่วนเรานะฮะดูทางการถ่ายทอดสดก็โอ้โหได้แต่อู้ <laughs> สวยงามมากและที่สำคัญนะฮะมันมีการถ่ายทอดทางโดรนด้วย พอภาพโดรนเนี่ยภาพมุมบนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เห็นแบบ เห็นวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานครด้วย เห็นวิวทิวทัศน์นะครับบ้านเรือนรอบๆแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมันดูสบายตา นะครับสดงดงามมากนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับทางช่อง YouTube นะฮะดูแบบฉบับเต็มนะครับก็จะมีการถ่ายทอดพระราชพิธีด้วยนะครับ เป็น ใน YouTube ก็มีนะฮะ และอย่างหนึ่งมาที่เรื่องของวงการกอล์ฟนิดหนึ่งนะฮะท่านใดที่ตีกอล์ฟอยู่นะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับนักกอล์ฟไทยด้วยนะครับ โดยเฉพาะน้องจีโน่ นะฮะน้องจีโน่ตัวนี้ก็มีการประกาศอันดับล่าสุดนะครับขยับขึ้นมา อันดับ7ของโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับจบอันดับ2รายการ Maybank Championship ที่มาเลเซียนะฮะเธอสู้เต็มที่นะฮะผมนั่ง ดูกันแบบรายงานแล้วก็ดูเป็นคลิปเป็นคลิปแล้วว่า นะเล่นดีมากเสียดายนะฮะเสียดาย นะครับเสียโบกี้นะครับไปหลุมหนึ่งนะไม่งั้นนะก็ นะได้เพลย์ออฟนี่ยิ่งมันเลยแต่ว่าเธอทำดีมากเล่นดีมากตอนนี้นักกอล์ฟไทยนะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะเป็น เรียกสินค้าส่งออก ที่อเมริกานะครับมหาลัยที่อเมริกานั้นนะครับเปิดแขน ต้อนรับอย่างเต็มที่ นะครับ ทำไมคนดูน้อยจังไม่เป็นไรครับผมก็ นะฮะมันเป็นช่วงของเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าเกือบ 5 ทุ่มแล้ว นะไม่เป็นไรก็คุยกันแบบนะครับสบายๆกันไป นะฮะ ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ต้องไปบันทึกเทปแล้วก็มาลงใหม่อีกรอบนึง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะ ก็ รายการกฎหมายก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่แล้ว <laughs> แต่ถ้าเป็นตลกโปกฮานะฮะก็ว่ากันไป คือผมก็คุยไปเรื่อยนะครับคุย นะครับทั้งข้อมูลข่าวสารกีฬานะครับเรื่องกฎหมายเรื่องของอาชญากรรมสังคม นะแล้วก็กีฬา นะครับซึ่ง กีฬากอล์ฟก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่หลายคนมองว่ามันมีต้นทุน ในการที่จะปั้น เยาวชนหรือปั้นลูกหลานให้ไปเล่นกีฬากอล์ฟ แต่ก็อย่างว่านะฮะท่านผู้ชมครับ การลงทุนกับคนนะฮะ ย่อมมี error human error เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแล้วก็คนที่มีทุนทรัพย์ ก็สามารถที่จะส่งเสียเด็ก นะครับลูกหลานเนี่ย ไปเล่นกีฬากอล์ฟได้ โดยเฉพาะน้องสุภาพสตรีนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้สินค้าส่งออกนะครับมหาลัยของอเมริกานั้น ยินดีต้อนรับนักกีฬากอล์ฟ สุภาพสตรีของประเทศไทย เพื่อไปรับทุน ศึกษาเล่าเรียนที่อเมริกา แต่ท่านต้องมีโปรไฟล์ดีนะ ท่านต้องมีโปรไฟล์ที่ดีมีการฝึกอบรมมีการเรียนอย่างเป็นระบบเก็บโปรไฟล์เก็บภาพไว้แล้วก็มาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ทำเป็นโปรไฟล์ว่า อาทิตย์หนึ่ง น้องซ้อมยังไงมีโปรจับไหม นะครับก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาไปลงไว้ในโปรไฟล์ไว้ นะฮะแล้วก็มีการส่งการแข่งขันด้วยออกไปแข่งขันนะครับเพื่อยกระดับฝีมือ คือบางคนเก่งซ้อมอย่างเดียวไม่ได้นะกอล์ฟนะต้องออกเล่น และออกแข่งด้วยออกเล่นไม่เท่าไหร่การออกไปเล่นเนี่ยก็เป็นแค่เรื่องของการฝึกปรือฝีมือธรรมดาแต่การออกแข่งนั้นเป็นเรื่องของการ management ในเกม แล้วก็ management เรื่องของ mental สภาพจิตใจ ต้องวงสวิงในการไปเจอแรงกดดันเจอแรง pressure จากคู่แข่ง นะตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความแข็งแกร่ง นะครับสภาพจิตใจในเกมเหมือนจีโน่ นะฮะ น้องจีโน่นะฮะที่ นะครับ นักกอล์ฟชาวไทยนะครับตอนนี้ก็กำลังมีชื่อเสียงเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นน้องเมย์ นะครับก็ตอนนี้ drop ลงไปนิดหนึ่งเพราะว่าเธอไปลดน้ำหนัก นะลดน้ำหนักลงแล้วก็วงสวิงก็เปลี่ยนแปลงไป นะแต่ว่าผมเชื่อว่าเธอนั้นยังสามารถที่จะสร้าง นะครับรายได้จากกีฬากอล์ฟเนี่ยนะครับเป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันส่วนจีโน่นั้นเป็นช่วงของขาขึ้นของเธอ นะถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะไม่ได้แชมป์ประเภทหญิง เดี่ยวนะครับในการเดี่ยวสักรายการแต่ว่าเธอติด top 10 และ การติด top 10 นะครับมากที่สุดนะครับ ของสุภาพสตรีนะครับในทัวร์เนี่ยทำให้เธอนั้นมีคะแนนค่อนข้างสูงและตอนนี้ ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าจบฤดูกาลนี้จะได้รับโบนัส1ล้านบาท1ล้านเหรียญสหรัฐหรือไม่ นะก็ตามดูนะฮะ นั่นนะฮะ ก็ตีกอล์ฟผมก็ตีกอล์ฟมานานนะผมตีกอล์ฟตั้งแต่ อยู่ชั้นประทวนนะฮะ ตีกอล์ฟตั้งแต่อยู่ชั้น สักประมาณสักปี อายุประมาณสัก35 36ก็ถือว่าแก่แล้วนะ <laughs> มาตีกอล์ฟแล้วก็รู้สึกว่ามันชอบนะมันชอบนะก็เลยเล่นมาเรื่อยๆนะก็หวังว่าวันหนึ่งเราก้าวหน้าเนี่ยเราก็ต้องเล่นกีฬากอล์ฟอยู่นะฮะ อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการหมดอายุความ ในคดีตากใบ นะครับคดีตากใบวันนี้เป็นวันที่หมดอายุความ นะครับพอหมดอายุความปั๊บนะฮะ ก็ นะเป็นที่จับตามอง ทางด้านของผู้เสียหายเองก็บอกว่าจะมีการนำคดีนี้ขึ้นไปสู่หรือไปฟ้องต่อ ศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศ นะเพื่อ เป็นไง คือ ศาลยังไม่ได้ตัดสินเขาอ้างศาลยังไม่ได้ตัดสินแต่เพียงแค่เวลาของการที่นำคดีขึ้นสู่ศาลนั้นมันขาดอายุความพอขาดอายุความปั๊บเนี่ยนะฮะศาลก็ไม่มีอำนาจในการพิจารณา วินิจฉัยอรรถคดี ดังนั้นก็มีการเสนอบอกว่าถ้าเราจะแก้กฎ ใช้กฎกระทรวง หรือพระราชกำหนดในการแก้ไข นะครับเพื่อไม่ให้ขาดอายุความได้ไหม โดยทั่วไปนะครับนักกฎหมายเขาไม่รับกันเขาทำไม่ได้เพราะมัน ถ้าทำแบบนั้นนะครับระบบนิติรัฐเนี่ยพังแน่เลยนะระบบกฎหมายประเทศไทยพังแน่ นะครับแค่ปปช.หน่วยเดียวก็ปวดหัวอยู่แล้วนะถ้าไปมีหน่วยอื่นเข้ามาอีกนะฮะ นะยิ่งปวดหัวเลยนะฮะ28 ตุลาคมนี้นะครับก็จะเป็นวันที่คดีตากใบหมดอายุความ 20 ปี และก็ที่สำคัญนะครับ1ใน 14 ของผู้ต้องหา นะฮะก็มีการปรากฏตัวต่อที่ชุมชนต่อสาธารณชน หนึ่งในนั้นก็คือปลัด อุเทน นะครับปลัดอุเทนจังหวัดนครพนม นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะ ปลัดอำเภอได้ลาออกจากราชการแล้วก็ ล่องหนไม่พบว่าไปอยู่ที่ใด นะครับจนกระทั่งเช้าวันที่ 26 ตุลาคมนะครับได้มารายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชา หลังจากนั้นก็จะมีการเสนอ เพื่อให้มีการสอบข้อเท็จจริงกรณีขาดงานนะครับเรื่องของวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่ เพื่อให้เป็นตามบทลงโทษและก็มีการเผยแพร่ภาพ การลงพื้นที่ปฏิบัติการของนายวิษณุเลิศสงคราม ปลัดอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ภายหลังได้รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่งเสพยาเสพติดทำลายทรัพย์ และมีอาการจิตเวชที่บ้านพัก นะที่บ้านนาผักปลอด ตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน10ถือว่า นะเป็นครั้งแรกในรอบ 14 วันที่นายวิษณุนะครับมาทำงานเป็นวันแรกหลังจากที่ตกเป็นจำเลยในคดีตักใบเมื่อ 20 ปีก่อน นะฮะ อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้อง 14 ผู้ต้องหา ศาลได้อนุมัติหมายจับก่อนที่คดีจะขาดอายุความเพียงไม่กี่วัน และหลังจากที่ถูกหมายจับแล้วนายวิษณุก็ได้ยื่นลาระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ตุลาคมแต่ระหว่างนั้นผู้บังคับบัญชาได้ยกเลิกใบลาเนื่องจากมีหมายจับ แต่ไม่สามารถติดต่อนายวิษณุได้ มากกว่า 10 วัน เมื่อคดีสิ้นสุดอายุความเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม นะครับต่อมา 26 ตุลาคมนะครับนายวิษณุก็ได้เข้ามารายงานตัวต่อทางอำเภอและลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในเวลานั้นเช่นเดียวกันเขาเรียกเป็นเทคนิคเพราะถ้าขาดราชการเกิน 15 วันเนี่ย ต้องโดนเรื่องของวินัยอย่างร้ายแรงและก็ให้ออกจากราชการแต่นี้เทคนิคนะฮะเอาแค่10 วันพอสวยพองามนะและเมื่อคดีขาดอายุความก็มารายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่และก็ดำเนินการสอบวินัยนะครับเรื่องของการขาดราชการ10 วันติดต่อกันไปอันนี้เป็นเทคนิค บอกตรงๆครับเป็นเทคนิคเป็นอะไรที่ มีการวางแผนเป็นนะเป็นวรรคเป็นเวร <laughs> นะฮะ ทีนี้ก็มีหลายท่านเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วการหนีหมายจับเนี่ย มีมลทินมัวหมองหรือไม่ หรือไม่ควรให้อยู่ราชการต่อไปเพราะจะทำให้เกิดเรื่องของมลทินมัวหมองอย่างน้อยต้องให้ออกจากราชการ การให้ข้าราชการนะครับที่หนีหมายจับแล้วกลับมาปฏิบัติที่ต่อย่อมส่งผลถึงความเชื่อมั่นต่อประชาชนต่อหน่วยงาน ก็ว่ากันไปนะครับคดีตักใบนะฮะ14 ผู้ต้องหาก็นะ ยังลอยนวลอยู่เพราะขาดอายุความ นะนี่เป็นเรื่องของ นะ เรียกไงอะ ระบบกฎหมายนะครับก็ต้องว่ากันตามระบบนะฮะ ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นอีกที่น่าสนใจครับบอกว่า ในกรณีเรื่องของการหนีหมายจับ ถือว่าเป็นความประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงไหม นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกไง ข้าราชการไม่พึงปฏิบัตินะครับในกรณีหมายจับ นะถ้าถูกจับหรือออกหมายจับอะไรเนี่ยจะต้องรายงานตัวเพื่อ นะครับไป นะ ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมแต่ทีนี้ท่านผู้ชมครับ นะ <laughs> การเอาตัวรอดนะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการสั่งให้ข้าราชการพลเรือนหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับหลังจากที่มีข้อหารือนะครับเรื่องของแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการสั่งให้ข้าราชการพลเรือนหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรา 93 และมาตรา 81 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปราม นะฮะการทุจริตพ.ศ.
61 กรณีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบประทับรับฟ้องในเรื่องที่คณะกรรมการปปชนั้นชี้มูลความผิดทางอาญา นะว่ามีแนวทางปฏิบัติอย่างไรเนื่องจากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี 51 มิได้มีบทบัญญัติกำหนดให้ข้าราชการนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้กพ.เนี่ยฮะพิจารณาแล้วเห็นว่าเมื่อศาลอาญาทุจริต นะครับประทับรับฟ้องข้าราชการพลเรือน นะโดยไม่มีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจบรรจุตามมาตรา 57 จะต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของมาตรา 93 และมาตรา 81 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ซึ่งเป็นการนำเอาบทบัญญัติที่ใช้บังคับแก่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มาบังคับใช้กับเจ้าหน้าที่รัฐโดยอนุโลม แต่พระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนปี 51 นะไม่ได้มีบทบัญญัติ ที่กำหนดให้ข้าราชการพลเรือนนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ คงมีแต่กรณีที่คล้ายคลึงกันคือการพักราชการ หรือการให้ออกจากราชการไว้ก่อน ตามมาตราที่ 101 แห่งพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2551 2551 ประกอบกับข้อ 78 ถึงข้อ 84 ของกฎกพ.ว่าด้วยการดำเนินการทางวินัย กรณีนี้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 นะต้องมี ความเห็น นะครับ จะต้องสั่ง นะครับให้ข้าราชการนั้นหยุด ปฏิบัติหน้าที่ ว่ากันไปกรณีก็ลามแล้วฮะ เราไม่ใช่ข้าราชการการเมืองนะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่าข้าราชการประจำนั้นจะมีเรื่องอะไรครับ จะมีเรื่องของการให้พักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่ทีนี้ เมื่อกพ.ออกระเบียบหรือออกหนังสือฉบับนี้มาก็หมายความว่าผู้บังคับบัญชานะครับ ต้องดำเนินการด้วย นะต้องดำเนินการด้วยนะครับเพื่อให้ นะ มาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นจะได้ส่งผลต่อ นะและที่สำคัญนะครับจะทำให้ข้าราชการนั้นกลัวบ้าง หัดจะได้กลัวบ้างนะไม่งั้น ทำอะไรตามใจมานานเหลือเกินนะครับอ่ะก็ทักทายกัน คือ นะเท่าที่มี นะฟังท่านมีเดี๋ยวรีรันเอานะครับเพราะว่าผมต้องเอาเทปไปรีรันอยู่แล้ว นะครับก็ทักทายครับคืนนี้ก่อนนอน นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้าวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ